สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หกสิ่งที่คนรวยมักบอกว่ารอไม่ได้มีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ความฝันอันยิ่งใหญ่ของเรานั้นรอไม่ได้ ถ้าเราขยันช้าเกินไป เมื่อแก่ตัวจะไม่มีกำลังวังชามากพอที่จะทำให้ความฝันนั้นเป็นจริงขึ้นมาได้เลย ข้อที่สอง ความรู้ก็รอไม่ได้ เพราะคนเราถ้ามีความรู้น้อยจะทำความฝันนั้นให้เป็นความจริงไปได้อย่างไร ข้อที่สาม สุขภาพดีๆก็รอไม่ได้ เพราะเมื่อไรที่ร่างกายทรุดโทรมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายไปด้วย ข้อที่สี่ การศึกษาของลูกก็รอไม่ได้ ถ้าเราปล่อยให้ต้นกล้าน้อยๆเติบโตขึ้นมามีลำต้นบิดเบี้ยวคดเคี้ยวจนเป็นรูปร่างแล้ว ทีหลังมาจะหาทางแก้ไขมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ข้อที่ห้า ความกตัญญูก็รอไม่ได้ จงอย่าปล่อยให้ผู้มีพระคุณของท่านจากไปเสียก่อน ค่อยคิดได้ว่ากำลังจะตอบแทนพระคุณท่านอยู่พอดี ข้อที่หก ความยากจนก็รอไม่ได้ ถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไป ยิ่งนานวันความจนจะฝังรากลึกกลายเป็นสันดาน แล้วมันก็จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน ทั้งหกข้อนี้ยังมีข้อไหนที่ท่านยังไม่ได้ทำบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม